ข้อมูลส่วนตัว นางเมตตา อติภัทรานันท์ ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 เริ่มรับราชการ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ที่โรงเรียนบ้านคอกหนองไพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษา โรงเรียนโยธินนุกูล จังหวัดนครราชสีมา จบระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา จบระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง เอกพลศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา จบระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา วิทยาลัยครู สุรินทร์ ประวัติการรับราชการ รับราชการวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ระดับครู 2 ระดับ 2 รับตำแหน่งอาจารย์ 1 วันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2536 รับตำแหน่งอาจารย์ 2 วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2545 รับตำแหน่งครูชำนาญการ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ครอบครัว สมรสกับนายพนมกร อธิพัทรานันท์ ปัจจุบันข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกัน2คน
เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจคำนึงนึกถึงคราเราต้องไกล
1. นางสาวเวทกา
กลิ่นสุขุมปนหวานใหญ่ทำให้ใจต้องคืนคงทุกระทมตรอมทำให้ใจหวั่นไหว
อธิพัทรานันท์ ระดับปริญญาตรี คณะโบราณคดี ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศิลปากร
หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา
ปัจจุบัน ทำงานที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามา
2. นายปรเมศ อธิพัทรานันท์ ระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ
เท่าไหร่
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แม้มันจะยาวนาน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เท่าใด
พระนครเหนือ
กลิ่น ดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดม
วิทยาเขตระยอง ปัจจุบัน ทำงานที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ให้ชื่นใจ มาบัดนี้ตัวเจ้าร่วงโรยไม่ช่วยกลิ่นหอมกลีบข้าวมัวมองตรมตรอมเหี่ยวโรยร่วงไป จากเคยงามกลายเป็นความสามที่ไม่จีรังหรือไร และความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลันทำไม หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไหร่ ถ้าฉันต้องการแค่ตลอดไป เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง